เราจะวิ่งแปคู่นิ้วคูณนิ้วด้วยระยะที่ห่างระหว่างแปเนี่ยคือห้าเซนติเมตรและระยะระยะห่างที่ระหว่างคู่คือไม่เกินหกสิบเซนเนี่ยจะต้องใช้เหล็กนิ้วคูณนิ้วเนี่ยเยอะมากเลยคุณ ดังนั้นเพื่อความแข็งแรงเพื่อความสวยงามนะในส่วนนี้แปคู่ที่เราออกแบบมาก็จึงมีความสำคัญมากๆเลยนะครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่ด้านข้างนะครับ ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าด้านข้างตัวบ้านนะครับ เป็นทาวน์โฮมหลังมุมนะ ด้านข้างตัวบ้านเนี่ยจะต่อหลังคาจากด้านหน้าตัวบ้านมาเลย ก็คือทำเต็มรอบด้านเลยคุณนะ ในส่วนของตรงนี้นะครับ ต้องบอกว่าการทำเต็มรอบด้านเนี่ยมีข้อดีนะครับ เพราะว่าจบไงทำทีเดียวจบนะครับ ไม่ต้องมาทำเติมนู่นเติมนี่ แต่สำหรับใครที่อยากจะทำสวนรับลมรับอะไรพวกนี้ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับคุณขึ้นอยู่กับความชอบนะครับ เราตั้งเสานะครับ แยกส่วนตัวบ้านนะครับ จากนั้นเราก่ออิฐมวลเบามาเลยนะครับ อิฐมวลเบาเวลาก่อจะต้องก่อสลับกันนะคุณ เช่น คุณก่อก้อนเล็ก ด้านล่างต้องก้อนเต็ม แล้วด้านล่างก็ต้องก้อนเล็ก ต่อไปก็ก้อนเต็ม ต้องสลับกันแบบนี้นะ สวัสดีครับ ผมโบทสาโรจน์สอแสงทองการช่างครับ วันนี้อยู่ที่หมู่บ้านสิวารมณ์เนเจอร์พลัสพระรามสองท่าข้ามหลังนี้เลย หมู่บ้านสิวารมณ์เนเจอร์พลัสพระรามสองท่าข้ามนะ ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าหมู่บ้านนี้นะครับเราได้งานมาหลายหลังแล้วนะครับ ถ้าหลังนี้น่าจะเป็นหลังที่ห้าแล้วนะฮะ แล้วก็ลูกบ้านแต่ละท่านก็คือถูกใจมากๆเลยครับในการทำงานนะครับ ตอนนี้นะครับหลังนี้เป็นทาวน์โฮมนะ ผมเคยไปถ่ายบ้านเดี่ยวมาสองหลังแล้ว แล้วก็ทาวน์โฮมอีกหลังหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหลังหนึ่งทาวน์โฮมกำลังขึ้นโครงหลังคาหน้าบ้านอยู่นะครับ ซึ่งโครงการโดยรวมสำหรับโครงการนี้นะครับ เป็นบ้านเดี่ยวผสมทาวน์โฮมนะอ่าอันนี้ก็ช่างของเราเป็นช่างใหญ่กำลังจะตัดเหล็ก นะครับอ่าช่างไทยนะ เราเจอกันที่อีกหลังหนึ่งมาก่อนนะครับ ทีนี้ตอนนี้เนี่ยเราซื้อเหล็กมากองไว้เต็มหมดแล้วนะครับ ซึ่งคุณลูกค้าเนี่ยต้องบอกงี้นะจ่ายเรามาเนี่ยแค่งวดเดียวเองคุณนะครับ แต่เราซื้อของเนี่ยไปสามงวดแล้วนะครับ ก็เราอยากให้งานเนี่ยเดินเต็มที่นะ ทางบริษัทก็อัดฉีดอัดเงินนะครับ เพื่อที่จะให้ช่างได้งานด้วยนะครับ แล้วก็ให้ได้คุณภาพด้วยนะ ถ้าของมันขาดทำไปของขาดไปช่างเขาก็จะเป็นไง เสียกำลังใจหมดอารมณ์นะครับ เพราะหนึ่งเลยนะฮะ ช่างต้องทำงานแข่งกับเวลา เขาเอาแรงเนี่ยไปแลกกับเงินใช่ไหมเมื่อไม่มีของให้เขาทำเขาก็นั่งงอยงานก็ไม่เดินใช่ไหมสุดท้ายแล้วช่างเขาก็ขาดทุน ดังนั้น บริษัทจึงเห็นความสำคัญตรงนี้นะครับ ด้านนี้คุณดู นี่คือแผ่นหลังคาเมทัลชีท พี ยู นะ แล้วก็มีแผ่นใสด้วย ทั้งหมดเนี่ยนะครับกองนี่เลยยาวไปถึงบูชีตนู่นเลยคุณ นะครับ โอ้โห นะครับ เยอะจริงๆต้องบอกว่าเยอะจริงๆนะครับกองพะเนินเทินทึกเลยนะครับ มูลค่าตรงนี้นะฮะสมมุติว่าถ้าทั้งหมดเนี่ยนะครับลูกค้า นะครับชำระมาตีไปนะนะครับคูณสามไปเลยถ้าชำระมาแสนหนึ่งนี่เราซื้อไปสามแสนแล้วสมมุตินะครับคือเราซื้อของเผื่อไว้เลยนะครับในส่วนของตรงนี้ถ้าเราขึ้นโครงเสร็จหลังคาพร้อมมุงต่อเลยนะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันว่าเหล็กที่เราใช้เป็นเหล็กอะไรตามมาที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับเป็นเหล็กกล่องทั้งหมดนะครับเราไม่ได้ใช้เหล็กตัว C เลยนะใช้เหล็กกล่องทั้งหมดแล้วก็ด้วยความหนาของเหล็กนะเราซื้อมาที่ความหนาสองมิลขึ้นไปนะคุณจะมีสองมิล สองจุดสาม สองจุดห้า นะครับผสมกันนะครับแล้วแต่ตัวโครงสร้างของเหล็กนะครับเช่นถ้าใช้เหล็กนิ้วคูณนิ้วแบบนี้นะครับ นะครับนิ้วคูณนิ้วแบบนี้เราก็จะใช้ที่ สองมิลนะครับประมาณนี้แต่ถ้าจะเป็นเหล็กสี่คูณสองก็จะที่ สองจุดสาม มิลอ่ะหกคูณสองก็จะหนาขึ้นไปอันนี้ขึ้นอยู่กับนะครับโครงสร้างที่เราดีไซน์นะด้วยความหนาของเหล็กเนี่ยจะทำให้โครงสร้างของหลังคาเนี่ยไม่แอ่นไม่ตกท้องช้างนะครับและด้วยการดีไซน์ออกแบบที่เราตั้งเสานะมีระยะห่างระหว่างเสาเนี่ยนะครับด้วยการคำนวณของวิศวกรนะครับ จึงทำให้หลังคาเนี่ยเกิดความแข็งแรงนะครับและด้านข้างนะครับจาก ต้องบอกว่าเหล็กด้านข้างนะเขาจะ ขึงตั้งแต่หน้าบ้านเลยหน้าตัวบ้านเลยจนถึงมารั้วนะครับรั้วหน้าบ้านเนี่ย หลังนี้นะครับมีความลึกถึงหกเมตรนะคุณดังนั้นเหล็กเส้นหนึ่งหกเมตรใช้เหล็กเต็มเส้นเลยนะครับตรงนี้จึงต้องใช้เหล็กที่มีความหนานะครับเพื่อที่จะให้โครงสร้างเกิดความแข็งแรงนะครับ มาด้านนี้นะครับยังไม่พอนะครับเหล็กนิ้วของเรา ผมบอกตรงนะคนที่คิดถอดราคาของมานี่ถอดของมานี่สั่งเกินหรือเปล่าเนี่ยเยอะเหลือเกิน แปรคู่อ๋อใช้เป็นแปรคู่ใช่ไหมอ่าตอนนี้ต้องบอกว่าคนสั่งของก็คือถือกล้องอยู่นี่แหละใช้เป็นแปรคู่เราจะวิ่งแปรคู่นิ้วคูณนิ้วด้วยระยะที่ห่างระหว่างแปรเนี่ยคือห้าเซนติเมตรและระยะระยะห่างที่ระหว่างคู่คือไม่เกินหกสิบเซนเนี่ยจะต้องใช้เหล็กนิ้วคูณนิ้วเนี่ยเยอะมากเลยคุณดังนั้นเพื่อความแข็งแรงเพื่อความสวยงามนะในส่วนนี้แปรคู่ที่เราออกแบบมาก็จึงมีความสำคัญมากๆเลยนะครับโอเคเอาว่าไม่เกินนะ เกินไหมครับ ไม่เกินนะครับโอเคถ้าเกินขนนะครับขนขับด้วยโอเค ต่อมานะครับคุณคุณจะเห็นเลยว่าเสาตรงนี้ที่เราใช้นะครับสองต้นเลยตรงนี้เป็นสี่คูณสี่นะเหล็กหน้าสี่ทาสีกันสนิมแล้ว ลืมบอกเหล็กที่เป็นสีแดงทั้งหมดเนี่ยทากันสนิมหมดแล้วนะครับ แล้วก็อีกต้นหนึ่งอยู่ตรงนี้ นี่สองต้นคู่กันเห็นไหมนะครับเพื่อที่จะให้รับโหลดน้ำหนักกับด้านข้างตัวบ้านเพราะว่าด้านข้างตัวบ้านเราต่อเติมยาวไปถึงหลังบ้านเลยต่อไปผมจะพาเข้าไปดูด้านข้างนะครับเดินตามมาครับตอนนี้ผมยืนอยู่ด้านข้างนะครับต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าด้านข้างตัวบ้านนะครับเป็นทาวน์โฮมหลังมุมนะด้านข้างตัวบ้านเนี่ยจะต่อหลังคาจากด้านหน้าตัวบ้านมาเลยก็คือทำเต็มรอบด้านเลยคุณนะในส่วนของตรงนี้นะครับ ต้องบอกว่าการทำเต็มรอบด้านเนี่ยมีข้อดีนะครับ เพราะว่าจบไงทำทีเดียวจบนะครับ ไม่ต้องมาทำเติมนู่นเติมนี่ แต่สำหรับใครที่อยากจะทำสวนรับลมรับอะไรพวกนี้ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับคุณขึ้นอยู่กับความชอบนะครับอ่ะหลังคาทำเต็มไปถึงหลังบ้าน หลังบ้านมีห้องครัวด้วย เป็นยังไงเดินตามมาเลยครับ ส่วนตรงนี้นะครับผมก่อนที่จะเดินเข้าไปห้องครัวนะครับ ผมลืมบอกว่า มีบางส่วนนะที่ท่านที่ท่านเจ้าของบ้านเนี่ยต้องการให้เป็นสนามหญ้า เราจึงต้องตั้งเสาและทำหัว footing นะ อันนี้คือหัว footing ที่เราทำเสร็จแล้วนะครับ เราจะทำการฉาบปูนขึ้นแบบไว้อย่างนี้เลยนะครับ อันนี้คือหัวตอหม้อหัว footing ที่เราทำเสร็จแล้ว ด้านนี้ยังไม่ได้ฉาบปูน ตรงนี้เราลงทุนเลยนะ ใช้อิฐมวลเบาเลยนะเนี่ยก้อนละ ยี่สิบ บาท ปกติอิฐบล็อกก็ใช้ได้นะนะครับ ไม่รู้ว่าบริษัทนี้นะครับ ถอดของมายังไงนะครับ เดี๋ยวจะขาดทุนนะครับ ด้านตรงนี้อีกนิดนึงนี่คุณคุณจะเห็นภาพชัดกว่าเดิมนะ คุณสังเกตไหมเราไม่ได้เอาดินมาชนกับปูนนะ เราเอาอิฐนี่มาตั้งเป็นแบบเทปูนลงไปนะครับ แล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวเราฉาบปูนเรียบนะครับ ตรงนี้เราทำให้ทุกหัวเลยดิหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โอ้โห เยอะมากๆเลยนะครับอ่ะในส่วนของตรงนี้อยากบอกนิดนึงว่าถ้าเป็นพื้นหญ้าแบบนี้นะครับ ผมจะทำให้นะครับเสาเนี่ยนะครับมันเกิดความแข็งแรงโดยการต้องเทหัว footing ก่อนนะครับ ไม่สามารถเอาเสาตั้งไว้กับต้นหญ้าได้นะ มันจะไม่แข็งแรงนะครับ และต่อมานะครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่ด้านข้างของตัวบ้านนะ ด้านข้างตัวบ้านตรงนี้นะครับ ลงเป็นเสาเข็มหกเหลี่ยมหกเมตรนะ ลงแบบปูพรมเลยรอบด้านนะ ซึ่งตรงนี้เราทำการลงเสาเข็มตัดหัวเข็ม แล้วก็วางเหล็กพื้นสองชั้นนะครับ แล้วก็เทปูนนะ ส่วนตรงนี้แข็งแรงนะครับ ซึ่งสามารถนะครับ ต่อโครงสร้างจากตรงนี้ได้นะคุณ ตรงนี้ผมเคยถ่ายไปแล้วเนาะ แล้วเคยสอนด้วย เคยแนะนำหลายทีแล้วว่าถ้าเป็นโครงสร้างผนังสำเร็จรูปแล้วมีช่องว่างประตูสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ ให้เราคาดเดาได้เลยว่าโครงการเนี่ยได้ลงเสาเข็มลึกเท่ากับตัวบ้านเพื่อที่จะต่อเติมไว้ที่หลังบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับ ดังนั้นส่วนที่เขาลงเสาเข็มคือส่วนที่ตรงนี้นะครับ เท้าของผมเท้านี้ และส่วนเท้านี้ไม่ได้มีเข็มนะคุณ ดังนั้นพอผมก้าวมาเต็มตัวตรงนี้คือส่วนที่มีเสาเข็ม และถ้าผมเดินออกไปตรงนี้ไม่มีเสาเข็ม ตรงนี้ทำไมผมย้ำนับย้ำนักย้ำหนา เพราะตรงนี้สำคัญนะคุณ เพราะว่าโครงสร้างฝั่งนี้กับฝั่งนี้มันไม่เหมือนกัน ฐานรากไม่เหมือนกัน การทรุดตัวจึงต่างกันนะคุณ ดังนั้น ถ้าคุณจะต่อเติมห้องครัว ในส่วนนี้นะครับ แล้วคุณทำการทุบผนังแล้วก็ก่อผนังออกมาตรงนี้ ผมไม่ทำให้เด็ดขาด ยกเว้นคุณจะลงตรงนี้ด้วยเสาเข็มไมโครไพล์ถึงจะทำแต่ถ้าคุณลงตรงนี้หกเหลี่ยม ผมทำงานผนังปูนเนี่ยจบแค่ตรงนี้พอ ส่วนตรงนี้ถ้าผมทำผมต้องลงเป็นหกเหลี่ยมหกเมตร และทำหลังคาปูกระเบื้องเท่านั้นจะไม่ได้ก่อผนังนะ ดังนั้นโครงสร้างทั้งสองอย่างนี้ฐานรากมันไม่เหมือนกันคุณ ดังนั้นผมจึงทำแยกส่วนดูเหล็กสิ เห็นไหมผมตั้งแยกเลย ด้านบนนะครับ ประมาณนี้นะครับอ่ะทีนี้ตรงนี้ผมอธิบายเคลียร์นะ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูด้านในว่าโครงการที่ลงเสาเข็มให้แล้วเนี่ยเราทำแบบไหนบ้าง เริ่มงานยังไงบ้างสำหรับงานห้องครัวตามมาครับ ตอนนี้นะครับผมยืนอยู่ที่หลังบ้านนะคุณ ซึ่งตรงนี้ผมจะบอกให้เลยว่าทำการเทพื้นเรียบร้อยแล้ว แต่ก่อนเราจะเทพื้นวันนี้ผมจะมาชำแหละให้คุณดูว่ามันมีอะไรที่จะต้องทำก่อนบ้าง เริ่มตั้งแต่ท่อน้ำเลยคุณ ท่อน้ำอันนี้ โผล่มาจากใต้พื้นนะ ซึ่งตรงนี้ก่อนที่เราเทพื้นเนี่ยเราวางระบบท่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้จึงมีท่อน้ำมีก๊อกน้ำดีให้ และตรงนี้คุณจะเห็นได้เลยว่านะครับ เรามี จุด service นะ ซึ่งจะใช้ท่อ สี่ นิ้วนะ สามารถ service ตรงนี้ได้นะครับ อ่ะ อันนี้คือจุด service นะ และต่อมาคุณ ตรงนี้เป็นท่อน้ำทิ้งและท่อน้ำดีของซิงค์ล้างจานจะตั้งคู่กันแบบนี้ โผล่ขึ้นมาจากใต้ดินนะครับ อ่ะ โอเคไหมด้านตรงนี้เหมือนกันเลย จุด service นะครับ บ่อก่อนหน้าเป็นบ่อดักไขมัน ตรงนี้เป็นถังแซดนะครับ เป็นบ่ออุจจาระนะ และริมสุดตรงนี้นะครับ service อีกแล้ว เป็นท่อใยหินนะ เวลา ถังแซดเนี่ยเขาแยกกากแยกน้ำแล้วเนี่ย น้ำก็จะออกทางนี้ ออกไปสู่หน้าบ้าน หน้าบ้านก็จะไปบ่อบำบัดของโครงการแล้วค่อยปล่อยออกสู่สาธารณะ เมื่อเราวางระบบท่อแล้วจากนั้นเราทำการเทพื้นนะครับ พอเราเทพื้นเสร็จแล้วนะครับ เราทำการขึ้นเสา ผมเคยอธิบายไปหลายคลิปแล้ว บางคนไม่เห็นภาพนะ เราขึ้นเสาแบบนี้เห็นไหม เราตั้งเสานะครับ แยกส่วนตัวบ้านนะครับ จากนั้นเราก่ออิฐมวลเบามาเลยนะครับ อิฐมวลเบาเวลาก่อจะต้องก่อสลับกันนะคุณ เช่น คุณก่อก้อนเล็ก ด้านล่างต้องก้อนเต็ม แล้วด้านล่างก็ต้องก้อนเล็ก ต่อไปก็ก้อนเต็ม ต้องสลับกันแบบนี้นะ ถ้าก่อเต็ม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 เนี่ยแสดงว่าเขาทำไม่เป็น จะต้องก่อสลับฟันปลากันนะครับ เพื่อความแข็งแรงนะคุณ ก่อสลับฟันปลากันมายาวๆเลยนะครับ เห็นนะครับ ก่อ และตรงนี้เราก็ตั้งเสาแยกส่วนตัวบ้านให้ด้วย เห็นไหม แยกส่วนรั้วโครงการด้วย ฝั่งนี้นะครับ คือเราตั้งทั้งหมดสามต้นนะ ก็คือจะมีต้นนี้ ต้นที่หนึ่ง ต้นที่สอง และต้นริมสุดนู้นต้นที่สามนะครับ อ่า ประมาณนี้ฝั่งตัวบ้าน ถ้าเป็นโครงสร้างแบบนี้ ถ้าเป็นห้องครัวหลังมุมนะครับ เราจะตั้งตรงกลางเราจะไม่ตั้งให้ อ่าเล่าให้ฟังแบบนี้นะครับ เดี๋ยวรอเสร็จแล้วเดี๋ยวคุณมาคุณจะได้เห็นภาพ แต่ก่อนอื่นนะครับ ตรงนี้เรามาดูด้านล่างกันก่อน เราก่ออิฐเนี่ยตั้งแต่ด้านล่างเลยคุณ ด้านล่างเนี่ยเราแปะด้วยปูนกาวนะ เพื่อที่จะยึดกับพื้นได้นะครับ ด้านล่างเราก่อก้อนเต็มหมดนะ พอเราก่อเสร็จก็จะมีข้างบนขึ้นมาใช่ไหม นะครับ เราก่อตั้งแต่พื้นเลย แล้วตรงนี้เราก่อชนผนังรั้วของโครงการนะครับ ตรงนี้ก่อชนอ่ะดีมากนะครับ ไม่มีปัญหาแน่นอน เพราะว่ารั้วของเขาเป็นรั้วสำเร็จแข็งแรงมาก ผนังที่เราก่อตรงนี้ก็ได้รับความแข็งแรงกับรั้วไปด้วยนะครับ ไม่มีการล้มทับโครงการแน่นอน เพราะว่าอันนี้ขึ้นด้วยฐานรากของมันเอง และก็เกาะด้วยเสาของเขาเองนะครับ ตรงนี้นะครับเราจะมีเหล็กหนวดกุ้งนะ เพื่อที่จะความแข็งแรง คุณมาดูใกล้ ให้เป็นองค์ความรู้อีกหนึ่งนะครับ เราจะต้องเชื่อมเสาเหล็กหนวดกุ้งออกมาจากเสานะครับนะครับ ประมาณสักสิบห้าเซนเพื่อที่จะมาวางบนบนอิฐนะเราก็จะบากอิฐแล้วก็แปะปูนกาวลงไปนะครับ ตรงนี้อย่างที่ผมบอกว่าที่เรามีเหล็กหนวดกุ้งเนี่ยเรามีสองฝั่งเลยเห็นไหมฝั่งนี้ก็มีเห็นไหมดังนั้นตรงนี้เนี่ยนะครับเขาจะเกาะด้วยตัวเสาของเขาเองจะไม่ล้มไปฝั่งนั้นหรอกนะครับ อันนี้เคลียร์นะ พื้นตรงนี้เรามีเพจให้ด้วยอ่ะคุณมาดู ตีนเสานะครับ เราใช้เพจใหญ่เลยพุก อย่างดีเลยพุกทองเหลืองนะครับ แข็งแรงมากๆนะครับ กระบวนการรูปแบบของงาน โครงสร้างเนี่ยการต่อเติมเนี่ยนะครับ เราเน้นคุณภาพและมาตรฐานนะ ตอนนี้บริษัทเรามีสถาปนิกนะครับ มีวิศวกรนะครับ มี interior design นะครับ ถ้าใครอยากทำ built-in นะครับ หรืออยากทำบ้านชั้นเดียวทำบ้าน สอง ชั้นนะ ตอนนี้เราก็รับทำนะครับ สามารถสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ จะให้ออกแบบยังไงได้เลยนะครับ สร้างบ้านนะครับหนึ่งชั้น สอง ชั้น เริ่มต้นที่ตารางเมตรละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ อันนี้คือราคาเริ่มต้นนะ ใช้วัสดุเกรดดีเลยนะครับ วัสดุขึ้นห้างโมเดิร์นเทรดนะครับอ่ะถ้าใครสนใจ add ไลน์มาได้เลยที่ ไอ ดี ไลน์ด้านล่าง หรือโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ สี่ แปด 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 นะครับ วันนี้ไปกันก่อนแล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ